สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Nine Chotiwat กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะไปเข้ากิจกรรมรับน้องของทาง CEDT ชื่อว่า CEDT Guild Building นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศงานจะเป็นอย่างไร ต้องบอกเลยว่าวิศวะเนี่ย คือโดยเฉพาะของ CEDT เนี่ยรู้สึกว่ากิจกรรมมันเยอะมากเลยนะตั้งแต่แบบ2เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มา สัปดาห์นี้ก็มี Guild Building อีกสัปดาห์หน้าก็จะมีของมหาลัยอีกนะ เป็นCU First Date อะไรอย่างงี้เนาะ เยอะไหม แล้วสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นค่ายวิษณุ เยอะมาก <laughs> เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะ ไม่รู้ว่าคณะอื่นเป็นเหมือนกันไหม แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าสาขาอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าที่กิจกรรมเยอะๆขนาดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้นะว่า Guild Building เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร คุณผู้ชมเราก็มีแต่ step เดิมๆเนาะก็คือตอนนี้ก็มาถึงจามจุรีสแควร์แล้วอะไรอย่างนี้ ฉากมันก็ฉากเดิมๆทั้งนั้นเลยมันก็การเดินทางมันจะให้เปลี่ยนเส้นทางไปไหนใช่ไหมก็มันมีการเดินทางนี้แล้วจะเปลี่ยนเพื่ออะไรเนาะและตอนที่เห็นนะเขาก็จะสะพายกระเป๋ากันมาเนาะเป็นกระเป๋าที่เขาแจกกันในงานปฐมนิเทศอะ ไอถุงผ้าที่เราเข้าใจว่าเป็นถุงผ้าสะพายข้างนั่นแหละนะก็ เราก็ลืมไปเลยเนาะว่ามันมีถุงผ้าอันนี้ เราก็เลยใช้ถุงผ้าอันเดิมมาอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้ถุงผ้าอินทเนียกันหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราขอตัวไปลงทะเบียนกันก่อนนะคุณผู้ชม วันนี้ก็เรียกได้ว่าแดดดีสุดๆไปเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห จ้าเลย ตอนนี้ก็ทยอยเข้าห้องแอร์กันอยู่เนาะ เดี๋ยวเรากำลังรอคิวเข้าห้องแอร์กัน
จู่ๆก็มีรุ่นพี่ขอเสื้อดำจากอาจารย์แล้วประเด็นคืออาจารย์ให้ด้วย
<laughs> ขอกันอย่างนี้เลย เรามากันที่ Hall of Intania อีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็นั่งเป็นมุม มาเป็นคนแรกของหัวมุมแถวสุดท้าย แต่ว่าเรามาเช้ามากนั่นเอง ชมตัวเองไว้ก่อน
เขาจัดอีเวนต์ได้ใหญ่ขนาดนี้ได้ครับก็ต้องขอเสียงปรบมือชื่นชมพี่ๆนิดนึงครับ
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
โอ้โหตั้งนี้เลยอะ
ที่นี่ อุดมสมบูรณ์
กิจกรรมอะไรยังไม่ทันเริ่มหรอกกินก่อนเลย เบรกเช้านี้ เมื่อชีวิตติดคอนเทนต์นะกำลังจะขึ้นตึก <laughs> ควันออกมาจากตึก100 ปี เอ๊ะควันอะไรกันนะ
โอ้เดินขึ้นมาถึงชั้นบนสุด โอ้โห เกือบตาย เหนื่อยมากในทั้งชั้นนี่เหมือนเป็นของเราคนเดียวเลยอะ
เริ่มต้นเกมกันด้วยเกมทายคำนั่นเองก็คือจะมีคำอยู่หลังของเราเนาะแล้วก็เราเนี่ยต้องไปถามเพื่อนว่าเอ๊ะใช่สิ่งนี้ไหมซึ่งเพื่อนตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่และหนึ่งคนตอบได้แค่หนึ่งคำถามเท่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ก็สนุกดีนะ
คนที่ตอบคำถามถูกก็อยู่โซนนี้ ส่วนคนที่ยังตอบไม่ถูกก็ ทายกันต่อไป
หลังจากที่จบเกมเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่สามารถตอบคำถามได้นั่นเองเนาะซึ่งปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยคนที่ไม่สามารถตอบคำถามได้เนี่ยไปดูคำแล้วโอ้โหยากสุดๆอะไรอย่างนี้นะก็เลยกลายเป็นให้คนที่คิดคำเนี่ยก็คือพวกรุ่นพี่ทั้งหลายที่คิดคำยากๆพวกนี้เนี่ยมาลงโทษแทนนั่นเองนะ เกมต่อมาเกมเป่ายิงฉุบวิวัฒนาการหมีเนย ซึ่งคนที่คิดเกมนี้ก็น่าจะเป็นพี่เนย <laughs> ชอบหมีเนยด้วย สุดยอด
มันจะเริ่มจากระดับแรกนะคะ ก็คือวัว น้องทุกคนจะเป็นวัวก่อน ต่อไปขั้นต่อไปคือ นมสดอร่อย พี่เนย มันคือท่ายกนมขั้นที่สามก็คือเนย พี่เนยทำอะไรคะ ปาดเนยมันคือการปาดเนยค่ะ
แต่ละอย่าง
ไม่ใช่การแจกอะไรทั้งสิ้น มันคือการปาดเนยโอเคเนาะเพราะฉะนั้นขั้นสุดท้ายมันก็คือหมีเนยค่ะหมีเนยทำท่าไงคะ หมีเนยทำท่าอย่างนี้ น้องเคยฟังเพลงหมีเนยเปล่าถึงหนูจะมีพุงแต่ก่อน โอ้พี่เนยเต้นเป็นด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นการลงโทษเหมือนกัน <laughs> น่าจะเอารุ่นพี่มาลงโทษหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้แล้วนะ แต่ที่แน่ๆก็คือน่าจะเป็นบทลงโทษเนาะก็คือการเต้นเพลงหมีเนยนั่นเอง โอ้ถูกใจแฟนคลับหมีเนยมัมหมีพ่อหมีมากๆเลยทีเดียวนะงานนี้
ตอนนี้เรื่อยตลอดตลอด โอ้ยจะโอ้ยนี่เลย
พักเบรกเข้าห้องน้ำกันสักครู่ ทำไมมันสูงจังเลย <laughs> น่ากลัวมาก มาต่อกันที่เกมโยน น่าจะเรียกว่าสลัดนะ ที่มันมีกระดาษหลายๆก้อนอะซ้อนกันไว้เนาะ แล้วก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็หยุดที่ใครตอนที่เพลงหยุดก็โดนทำโทษนั่นเอง ซึ่งบททำโทษของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ ก็คือเกม Level Up นั่นเองเนาะ คนแรกก็แสดงโจทย์ที่ได้รับเนี่ยแบบ Level 1 ไปจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องแสดง Level Max นั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นพี่เขาแสดง Level Max เป็นยังไง โดยที่โจทย์ในครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คืออาการเมื่อติด CEDT นั่นเอง
อันนี้แม็กยังคะเอาใหม่ไหม
ตกใจกลัวกูไม่ติดกูไม่ติด
ขอ
วิ่งวิ่งวิ่งไปหรอ
เอาใหม่
หาไวไฟหาไวไฟ
อ่ะยังไงต่อยังไงต่อพอไวไฟติดแล้ว
ติดแล้วเฮ้ยติดแล้ว
นี่คือเลเวลแม็กแล้วก็ไม่วิ่งไปไหนค่ะ
จบครึ่งเช้ากันไปอย่างสนุกสนานก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันเป็นอีกหนึ่งเวลาแห่งความฟินที่สุดเลย เวลาได้กินเนี่ยชอบชอบ เมนูมื้อเที่ยงวันนี้ของเราข้าวไข่ข้นไก่เทริยากิ ครึ่งเช้านั่งตากแอร์กันเย็นๆ ครึ่งบ่ายมาทำกิจกรรมนอกสถานที่กันบ้าง นั่นก็คือบริเวณตึก100 ปีนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเกมอะไร เกมนี้นั่นก็คือเกม Floor is Lava นั่นเองเนาะก็คือเป็นเกมว่าห้ามเท้าเหยียบพื้นนั่นเองนะ ต้องเหยียบบนลังกระดาษเท่านั้น ซึ่งลังกระดาษเนี่ยมีจำนวนจำกัดต้องคอยส่งให้คนข้างหน้าเนี่ยเพื่อนำมาต่อทางไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะเกมนี้ก็ต้องใช้ความสามัคคีพอสมควรนั่นเอง
น้องๆที่ดูอยู่ขยับไหลหลังหน่อยนะ เดี๋ยวเพื่อนจะเข้ามาเส้นชัย
ปรากฏว่าไม่ค่อยที่จะมีทีมไหนทำตามกฎสักเท่าไหร่ เน้นโกงกันหมดเลย เอ๊ะมันแปลว่าอะไรเนี่ย <laughs> โยนแบบโยนแล้วก็กระโดดข้ามไปเลยอะไรอย่างงี้ เพื่อความรวดเร็ว ทีมเราต้องแบบได้ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้เหรอ มากันที่เกมต่อมาเกมนี้ต้องใช้ดวงนิดนึงนะ ต้องสุ่มตัวเลขมาให้ถูกต้องตามที่เขาต้องการ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวเลขอะไร ก็จะมีโจทย์แปลกๆ เช่น ผลบวกได้น้อยที่สุด ผลบวกได้มากที่สุด แล้วแข่งกับทีมฝั่งตรงข้ามมันเองเนาะว่าเลขที่เราสุ่มมาเนี่ย เมื่อเจอโจทย์จริงแล้วเราจะชนะหรือแพ้อะไรอย่างงี้นะ ก็เรียกได้ว่าดวงล้วนๆเลย งานนี้เราก็ไม่ค่อยมีดวงกันสักเท่าไหร่ด้วย
เหี้ยได้ที่100น้อย 104ได้ไหม104ได้ปะ
เกมต่อมานั่นก็คือเกมใบ้ด้วยท่าทางนั่นเอง คนข้างหน้าเนี่ยก็ต้องพยายามเดาให้ได้ว่าสารที่ส่งมาจากคนสุดท้ายเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรด้วยการแสดงท่าทางนั่นเอง แต่จะให้มาตอบว่า เอ้ย สารต้นทางมันคืออะไรเนี่ยมันก็ง่ายไปหน่อยนะ เขาก็เลยเพิ่มความยากก็คือต้องนำคำเหล่านั้นที่ได้มาเนี่ยมาแต่งเป็นเรื่องราวนิทานในธีมหนูน้อยหมวกแดง พลังจินตนาการล้นเหลือสุดๆกันงานนี้
ระหว่างนั้นก็เจอหมาป่า ระหว่างทางเดินหิวก็เลยเอากะเพราหมูแดงมากินก่อนกินฮอทดอกโชคดีที่มีปืนติดตัวก็เลยยิงหมาป่า เสียงปืนมันดังก็เลยติดคอครัวซองติดคอตาย
และเกมสุดท้ายในวันนี้ของเราก็คือเกม อ๋อติดเขาแล้วเนี่ย <laughs> นะคือฐานนี้เรียกได้ว่ามีหลายเกมย่อยเข้าไปอยู่ข้างในนั้นมากเลยนะเอาเกมย่อยแรกก่อนเนาะนั่นก็คือเกม XO โดยการใช้ลูกปิงปองนั่นเองนะเล่นกันบนพื้นก็ลูกปิงปองก็ค่อนข้างเด้งดึงถูกต้องไหม <laughs> มันก็ไม่ค่อยลงล็อกที่เราต้องการสักเท่าไหร่ก็แอบยากอยู่นิดนึง อีกเกมย่อยหนึ่งนั่นก็คือเกมพยายามเป่าลูกปิงปองเนี่ยเนาะให้ไปถึงถ้วยสุดท้ายให้ได้นั่นเองนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันยากแค่ไหนแล้วก็ มันมีเกม flip น้ำด้วย โอ้โห skill flip ขวดน้ำเราต้องบอกเลยนะว่าตอนที่เล่นเนี่ย flip ไม่ได้สักขวดเลย <laughs> คนอื่นเขาได้เอาได้เอาเรานี่โอ้โหแห้ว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 หมดเลย เกมสุดท้ายของจริงละนะนั่นก็คือเกมไขปริศนานั่นเองเนาะต้องถอดรหัสให้ได้เพื่อที่จะปลดระเบิดนั่นเอง หลังจากที่เล่นกันมาจนเหนื่อยวงเล็บโดนอากาศร้อนจนเหนื่อย <laughs> ก็ได้เวลากินเบรกกันอีกแล้วนั่นเอง อย่างวันนี้เนี่ยก็ได้เอแคลร์เนยสดนั่นเอง ซึ่งตอนที่เราไปหยิบเนี่ยก็คือเห็นคนเขาหยิบเอแคลร์กันหมดเลยก็เลยหยิบตาม <laughs> หยิบกล่องสุดท้ายพอดีด้วยไม่แต่ก็คือชอบเอแคลร์อยู่แล้วไง ใครก็ได้ช่วยหาเนคไทที่เล็กกว่านี้ให้น้องบองที ในวันที่โรงอาหารปิดก็จะ และกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือการเข้าหอประชุมนั่นเอง เย้ ก็ได้เวลาพิธีปิดของกิจกรรม CEDT Guild Building แล้วนั่นเองเนาะทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้อง Guild Building คำว่า Guild เนี่ยนะมีความสำคัญต่อ CEDT มากๆเลยนะเพราะว่า Guild ก็คือเป็นกลุ่มก้อนของเพื่อนนั่นเองนะซึ่งกลุ่มก้อนนี้เนี่ยจะอยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันเวลาลง sec อะไรก็ลง sec เดียวกันตลอดเนาะอย่างที่รู้กันว่า CEDT เนี่ยหลักสูตรของเขาการเรียนค่อนข้างจะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อยไม่ค่อยได้ไปเรียนพร้อมกับชาวบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันอยู่ในกลุ่ม CEDT นี่แหละแต่ด้วยความที่ CEDT เนี่ยมีตั้ง300 คนนะก็เลยอยากให้รู้จักกันทั่วถึงก็แบ่งกลุ่มซอยย่อยออกมา ซึ่งเราจะเรียกกลุ่มเหล่านี้ว่ากิลนั่นเองนะก็กิจกรรม Guild Building ในครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นการสร้างกิลก็คือเป็นการสร้างกลุ่มเพื่อนของเราในรุ่น 109 เนี่ยเพื่อให้รู้จักกันแล้วก็เวลาเรียนเนี่ยก็จะได้เรียนไปด้วยกันนั่นเอง เจอหน้ากันจนเบื่อเลยทีเดียว ซึ่งทีนี้ถามว่าแล้วจะทำยังไงให้แต่ละคนในกิลเนี่ยรู้จักกันเร็วขึ้น ก็ต้องผ่านกิจกรรมรับน้องนั่นเองเนาะเพราะว่ากิจกรรมรับน้องเนี่ยก็คือการเล่นกิจกรรมเล่นสนุกกัน ซึ่งก็ต้องมีการบางเกมก็ต้องมีการช่วยเหลือกันพูดคุยกัน ก็จะได้เป็นการสนิทสนมกันได้เร็วขึ้น นั่นก็คือที่มาว่าทำไมต้องมีรับน้อง Guild Building ขึ้นมาด้วยนั่นเอง เพราะว่าของ CEDT เนี่ยก็มีการแบ่งกลุ่มภายในหลักสูตรด้วยเหมือนกัน และสำหรับธีมของกิจกรรมในวันนี้เนาะนั่นก็คือครัวซองศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะเรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่าครัวซองศักดิ์สิทธิ์อยู่ดีๆก็หายไปก็เลยทำให้ฟ้าฝนเนี่ยโอ้โหถล่มใหญ่เลยนะแบบอาเพศอาพาธมาก อาการหนักเลยทีเดียวก็เลยต้องให้แต่ละกิลเนี่ยไปร่วมตามหาคัมภีร์ของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คัมภีร์เหล่านี้นำมาสร้างครัวซองศักดิ์สิทธิ์ใหม่นั่นเองนะก็เป็นธีมคอนเซปต์ของกิจกรรม Guild Building ในวันนี้นั่นเอง และในท้ายที่สุดหลังจากที่ทำกิจกรรมมาตลอดทั้งวันเนี่ยเราก็ได้คัมภีร์กลับมาครบทั้ง 8 เล่มก็เลยสามารถสร้างครัวซองศักดิ์สิทธิ์อันใหม่ขึ้นมาได้ ก็เลยทำให้ พวกอาเพศอาพาธหายไปหมดเลยนะ พวกฟ้าฝนอะไรก็สว่างปิ้งปิ้งปิ้งนะ ครัวซองศักดิ์สิทธิ์ก็กลับมาอยู่ที่เกียร์เหมือนเดิมแล้วนั่นเอง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกิจกรรม Guild Building อย่างเป็นทางการ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการมอบรางวัลให้แต่ละกิลด์ว่าแต่ละกิลด์เนี่ยมีความโดดเด่นได้ฉายาอะไรกันไปบ้าง ซึ่งอย่างกิลด์เราเนี่ยก็ได้ฉายานกที่ตื่นเช้านั่นเองเนาะ ก็เพราะว่าคนในกิลด์ของเราเนี่ยมีคนหนึ่งที่มาเช้าที่สุดในบรรดาคนทั้งหมดเลยนะ ก็เลยได้รับฉายานี้ไปได้ทั้งกิลด์เลยนะหลังจบกิจกรรมก็มารับเสื้อของภาคคอมนั่นเองนะ ซึ่งภาคคอมอันนี้หมายถึงทั้งภาค CP แล้วก็ CEDT เลยนะ ก็มารับเสื้อของภาคกันซึ่งเป็นเสื้อฟรีด้วยดีงามพระราม8มาก แล้วก็รับของจากสปอนเซอร์กลับบ้านไปเคี้ยวเล่นกันนั่นเอง แต่ตามสไตล์วิทวะแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการไปกินเลี้ยงกันหลังจากที่จบกิจกรรมรับน้องนั่นเองนะ ซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะไปกินที่ร้านเจ๊ปุ้ยเขาบอกว่าเป็นแบบร้านประจำของเด็กวิทวะเลยนะ อยู่แถวบรรทัดทอง <laughs> คิดดูนะ เดินจากวิทวะไปถึงบรรทัดทอง แล้วก็โอ้โหไกลมากๆนะ แล้วไปกันเป็นขบวนอย่างนี้ แล้วก็ร้อนอีกต่างหาก โอ้โห กว่าจะถึงทรมานทรมาน อากาศร้อนมาทำให้ทรมานไม่พอ มีฝนมาช่วยแจมด้วย เอ้า คนไม่มีร่มก็ซวยสิงานนี้
ยังไม่ถึงร้านเลย ฝนตกละ
แวะพักกันก่อนสักครู่กำลังจะแจกจ่ายร่มให้พอดีกันอะไรอย่างนี้นะ รุ่นพี่ก็ใจดีใจดีช่วยเสียสละร่มตัวเองมาให้รุ่นน้องเนาะคือรุ่นน้องต้องแบบ1คน1ร่ม แต่ว่ารุ่นพี่เนี่ย2คนต่อ1ร่มได้รุ่นพี่ใจดีสุดๆนะ ก็นึกสภาพตัวเองปีหน้าก็คงต้องเป็นแบบนี้แหละ <laughs> และเราก็มาถึงร้านเจ๊ปุ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เหมาทั้งร้านไม่ใช่พูดเล่น เหมาชั้น2ให้หมดเลยนะ ก็วันนี้ชั้น2 CDT คุ้มอยู่ แหมชั้น2มีทั้งแอร์มีทั้งคาราโอเกะโอ้ครบทุกอย่างเลยสำหรับความบันเทิงในเย็นนี้ และนี่คือสภาพหลังจากที่กินอาหารไปแล้ว นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ถ่าย
<laughs> สั่งกบที่มองทุกคนเลย <laughs> ไหนไหนดูหน่อย ทุกคนมองทั้งชั้นเลย <laughs> โอ้โหไหนไหนไหนเอามาถ่ายใกล้ๆ โอ้โห อ่ะ เนื้อเหมือนอะไร
นี่คือครั้งแรกไหม
อ่ะครั้งแรกอ่ะ
ร้อน
เหมือนอะไร เหมือนไก่เหรอ
ไก่แต่แบบ หนังแต่ว่าหนังมันเหมือนปลา
หนังเหมือนปลาแต่เนื้อเหมือนไก่
คุณผู้ชมตอนนี้นะเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่ากินวิญญาณข้าวมากกว่าเพราะว่าแทบไม่มีอะไรให้เลยคือมันพอมันหาหลายคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าต่อคนเนี่ยอาหารมันก็เหลืออยู่น้อยนึงอะไรอย่างนี้นะมันก็เลยกินไม่ค่อยอิ่มครั้นจะสั่งเพิ่มมันก็ต้องหารกันอีกซึ่งมันก็แพง <laughs> ก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหากินข้างนอกเอาน่าจะถูกกว่าอะไรอย่างนี้นะก็เลยขอตัวกลับมาก่อนเลยนั่นเองแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราตอนนี้ 6 โมงเย็นนะเราต้องใช้เวลาเดินทางถึงบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยต้อง รีบกลับก่อนนะเพราะว่าเรามีธุระอย่างอื่นต้องไปทำด้วยนั่นเองจริงๆถามว่าตอนนี้อิ่มไหมนะก็ถือว่าท้องแน่นเลยนะแน่นในที่นี้น่าจะแน่นโค้ก <laughs> ไม่ค่อยแน่นอาหารเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เพราะว่าเน้นกินแต่น้ำไม่งั้นนะมันก็หิวอ่ะเดี๋ยว ลมแรงมากแล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้ว
เพิ่งมารู้ทีหลังด้วยว่าแต่ละคนก็ไม่อิ่มเหมือนกันนะแต่บางคนที่บอกว่าอิ่มก็คืออิ่มอะไร อิ่มข้าวเปล่า
จริงๆตอนออกมาเนี่ยก็คืองานเลี้ยงมันเพิ่งจะเริ่มกันเริ่มแบบมีการแบบร้องเพลงคาราโอเกะหลังจากแบบกินข้าวกันเสร็จอะไรอย่างงี้ซึ่งเรากินเสร็จเราก็กลับเลย <laughs> นะ แล้วดูระยะทางนะ ไปจนถึงสุดทางนู่นเลยนะไปถึงตึกสูงๆนั่นน่ะไกลไหมล่ะแล้วเม็ดหนาด้วยตอนนี้ฝนเริ่มเม็ดใหญ่อีกกว่าจะไปถึงสามย่านมิตรทาวน์ได้นั้นชีวิตช่างลำบากเหลือเกินแถมฝนยังมาตกอีกอะไรกันนี่ชีวิต <laughs> เอาจริงๆนะทุกคลิปตกทุกคลิป ไม่อัดไม่ตก ตกไม่อัด เอ้ย คุณผู้ชม <laughs> เม็ดหนามากแล้วเมื่อกี้พูดถูกๆผิดๆช่างมันแล้วกันคือตอนนี้แบบโอ้ my god โอ้โหฟังเสียงดิ ฟังเสียงร่มแปะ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 ดังมากพระเจ้าช่วยพระกล้วยทอดอะไรครับนี่เอ้ยแล้วอย่างนี้จะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ย
แบบนี้เรียกว่าพายุได้หรือยัง แล้วประเด็นคือมันตกหนักมากจนกระทั่งแบบรองเท้านี่คือแฉะไปหมดเลยนะ แล้วประเด็นคืออะไร กางเกงมันเป็นกางเกงใหม่นะ สีมันยังตกถ้าเวลาโดนน้ำซักผ้าอะไรอย่างนี้ คือถ้าโดนน้ำนิดหน่อยมันไม่ตกหรอก แต่ประเด็นคืออันนี้สีตกใส่รองเท้า คือมันต้องตกขนาดไหนเนี่ย โอ้โหเวรกรรมรองเท้าฉัน เดี๋ยวขอพักพิงชั่วคราว วงเล็บช้อปปิ้งนั่นเอง
โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาเลือกของที่สามย่านมิตรทาวน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคือจริงๆอันเนี้ยเราแค่เลือกของนะตอนนี้เราเจอของที่ถูกใจละแล้วเดี๋ยวค่อยหาโอกาสซื้อทีหลังตอนนี้เราทำธุระที่ห้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นเวลา 1:45 น.นะเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราได้เวลากลับบ้านกันละ ไม่เคยกลับดึกขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ตอนนี้เรามาถึงแถวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งวินเข้าบ้านกันซึ่งตอนนี้ก็แบบหยุดตกแห้งสนิทแล้วเราก็เข้าบ้านได้อย่างสบายใจแล้วโอเคเราก็ปิดคลิปกันในวันนี้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน vlog ครั้งหน้าจะไปทำอะไรกันต่อเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สวัสดีครับ